มื่อนี้อากาศลบสี่องศาพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ต้องเตือนปเห็ดเวียกทุกคนพาโทษไปบริจิตกรรมแน่ว่าหนาวหนาวว่าเขา้าเส็ดเวียกอีกยังเนี่ปกติแล้วเนาะสนุกมื่อนี้อาสอเดือนหนีในมาไหวเนาะปกติมันจะมาส่วงประมาณเดือนสิบสองแต่วันนี้เดือนสิบเอ็ดก็มาแล้วพี่น้องแต่กะตบกบ่แห้งแล้วพี่น้องไปเบิ่นน้ำกันเนาะภารกิจมื่อนี้พี่น้องหัวของเราสุกไปเลยพี่น้องอันนั้นเป็นหัวอาหารที่ว่าเฮา้าเอาไปให้ยงัวกิน ไปเฝ้าน้ำกันพห่น้องพยายาม้คอ,อยยางพห่น้นงะไม่ว่าอันนี้ขอล่มจนนานเจ็บก้นๆอันนี้เราจะเป็นหัวอาหารเีวเขาใส่ให้งัวกิน ว่าอาหารพี่น้องข้าต้อมตักเอาอยู่นี่่าอิะแล้วอิสระอ่า out, I, uh, I think should should be o a อ่า you need my help no, need you <I> need more up, huh? okay เข้ากับไปเอาพี่น้อง เอาอันเบื่อเหรครไปเอาดีสิเนาะเอาในแท่งนี่แท่งใหญ่ๆนี่นเนาะเขาก็จะเอาอยู่ในแท่งนี่เลย oh. you can นน n ชถัแท่งใหญ่ๆซะทุกคน Honey you know how many how many กิโลกรัม in this tank? No? in this in the big one this is five thousand like I I heard your dad say but uh, I I'm not sure yeah 5, five thousand know? กิโล five ตันพี่น้องหาตันในถังถงนี้ อันที่ทุกคนเห็นต้นไหนเนาะอันนะมันเป็นอันเครื่องโล่เครื่องอันอยังเขาเอิน่นเวลาเ้าเห็ดทางเนี้ยนี่เนสพี่น้องมันก็จะเป็นแข็งแข้งสินะขมือขมือมื่อวานนี่เจ็บก้นพี่น้องอัเนี่ไอ้ด้วยว่านาะโฟลเมื่อกี้เนสพี่น้องมันแข็งเนี่ยมันกลายเป็นน้ำแข็งเกาะหนาดินเวลายางต้องระวังมัระวังมัได้พี่น้อง นี่ตอนนี้เป็นเวลาเกือบสิเขาสิบ,สบมุงเสาแล้วพี่น้องยังเห็นอันเดือนอยู่พี่น้องอันนี้ละแม่นเดือนแต่ว่าตาเว,นว้นละแม่อยู่ทางฝากนั่นพี่น้องนี่ตาเว้นก็เลิ่อมออกแล้วอยู่บ้านเขาสิบสิบโมงยังเห็นเดือนอยู่พี่น้องคือตอนชี้แรกๆกันพี่น้องสามโมงแรกนี่ก็เห็นอะไรเดือนออกแล้ว เดินกัตตาเวนเห็นผอมกันเนี่ยส่วนไยอยู่บ้านเท่ากับสีแยกเวลากันเป็นบละ่ะแต่อยู่นี้คือ <c oughs> บางเธออะไรเห็นผอมกันปายผี่น้องไปเกลือนากันเนาะจะตักใส่กระขูแบบนี่แล้วก็จะไปยายเป็นตละลบอนตละลบอนไหงวัวากินเนาะข่อยก็จะใส่หลอดสุกแบบนี้ส่วนไรละแมนเบียกตัวนี่เนาะปีกายละแมนข่อยเป็นคนเฮ็ดแต่ว่าปีนี่ละแมนสามีละเป็นคนเฮ็ดแต่ว่าเออมือนี่อยากท่าคลิปสินักเลยให้เพิ่นคนถือก่องแล้วข่อยจะเป็นคนเทวาสุก หล่อแบบนี้ทุกคนบางเทือนอะทุกคนมันมืนมันสไลด์สินะขอคยผ้าหล่อนี่ปีนเทือนหนึ่งก็พี่น้องจนอันหัวอาหารงัวหันแม็นสะใาย,ยางยายไปเบิดเพราะว่าอีอย่างทางมันมืนเนาะเราเวลาข่อยอยางแต่ข่อยอยางบอระว้างแน่สินะพี่น้องมันก็จะได้ค่อยล้มเพราะว่าอีอย่างพวกน้าแข็งพวกสโนวนะ่ะมันเกาะนาดิน่นแลมาเหตุให้มันมืนพเพราะสันก็นคือเวลายางต้องระมัดระวังเอาพี่น้องเขาก็จะเอาหัวอาหารมาไห้งัว ว่าที่ทุกคนเห็นสุดหนี่เป็นสุดหลุนลูเพ่นเนาะอายุเจ็ดแปดเดือนพี่น้อง,าองาห,าอหาบุญมีเขาก็ใช้น้ากันแหหละเนาะโลกหนี่มันมียูซิปหาตเนาะคุมหนี่มีอยู่ิปหาตัวใส่น้ากันเนี่ยพี่น้องแต่ละเทือกทิมาต้องเสกเบื้องก่อนพี่น้องบ้างเทือกกระซิมีขีงว่าติดบางเทือกกระซิมีเฟืองติดตัวใดที่มันมีติดคอกติดห้างมันต้งสีนะพี่น้องเอาออกเนาะแล้วเอาจังคอยเอาอาหารเอาลงไปคือพวกหนี่มันจะหายยูสองกระคู เฮ้าจะหายแต่ตอนสาวน่อตอนแรกม่รว่าเหาพอได้หาย ฮัลโหลหายูฮัลโหลฮัลโหลหายูฮัลโหลฮัลโหลไม่ทำไคำคุณฮะ หลังจากนี่ข่อยก็เสิไปต่อพี่หนอนเพื่อแก้อยพุนมันยืนทาข่อยอยู่พุ่นละอันที่ทุกคนเห็นก่อรำรำก่อหย่าโอเคเวสอะเมนิชวันทูทีโฟร์ไฟิกเซเว่นเอก1นเทนโอเคชิฟตัวพวกนี้นะฮันดิมอเจ็บขาตัวสตอร์แพดพันขาหายเห็นดิยืนอยู่ฮันดิตัวเล็กหน่อยก็มูนะ อ๋อโอโน้ออเดินเนนขาวินฮอทอนาวมนานเอววันโตไดม่แต่ตมุมุเพว่าสวงนี่ละแมอากาศมันเดียวตกเด็ดสนตกเดียวอนี้ตกยู่ยวันไปเกือบมันอยุ่ไปเกือมันอยู่อันแดดพี่น้อง ไหมทุกคนขาม้อนขาม้อนครับเฮียอย่ามาขุด้นเพลินน้อยนี่นัแต่ว่ามันเสียบกุ้นปานไดพอว่าเท้าก็เริ่มเกลือมันมันบ่คือพวกที่คอยเคยเกลือนมมันตั้งแต่นหน่อยๆพวกนี้แม่นห้าก,ก็สิเกลือหัวอาหารเพลินแน่มันบ่คอยขุดนะมันยา,ากแต่ว่มันยากขาม้อนขาม้อนเฮีย everyone come here มันเป็นแกะที่ว่ากุมมูเดียวก็มันเดี๋ยวไปคล้ายเบื่อนแล้วแต่ว่าพวกนี้เดี๋ยวโบย่ายกว่านะก็เลยเดี๋ยวบางลูงเพิ่นต่อบางลูกเพิ่นจนกว่าเพิ่นสิโตใหญ่เพิ่นสิได้ไปขายพี่น้องเวทอาเมนิตเวทอาเมนิต ขนาดห้างอันนี้นะพี่น้องำแข็งมันก็ยังจับอันแรนก็แรนเหตุอีสังก์ก็ก็ขิ้น้ำมูตัวจะแรนเอาอีแงกะเถียวว่าเถี่ยะออกกอลังกายป่ะเดี๋ยวนี้ขามอนขามอนสองสี่หกแปดเอา้าสองสี่หกแปดสิบโอเคสิบ ล้างจานนิกเขาก็จะไปผ่าลาดอะทีต่ออีพี่น้องก็คืออีข่อยยังต่อไปลาดตะเวนพวกนั้นพี่น้องแล้วก็เอาหัวหันไปให้นางลูซี่นางกุซี่ข่อยพี่น้องมาดิเดี๋ยวเบิ่งอันนี้นะนุ่พี่น้องน้องแข็งมัดเกาะเห็นบ่น้องแข็งมัดเกาะกับจะเป็นยังไงแต่ว่าภารกิจยังไรอยู่พี่น้องไปไปต่อหัวขอรับเป็นคนขี้นขอกงัวพี่น้อง ต้นข่อยละเสียออกไปละตะเวนแบ่งปันพาลานาทีสร้างข่อยละตะเวนแล้วสินะเล่าก็คือแล้วขีนขอกงว่าแล้วทำความสะอาดขอกงว่าเนาะก็คือแบ่งกันไปสร้างข่อยละตะเวนมาแล้วสิก็พอดีแล้วพร้อมกันเลยพี่น้องเฮ็ดเวียวกนนก็บ่ได้ดนดอกใส่เวลาเฮ็ดเวียวกประมาณชั่วโมงนึงถ้าว่าถามว่าเฮ็นดนํากันสิใส่เวลาประมาณ2ชั่วโมงแต่ว่าถา้าเฮาแบ่งเบียกกันไปสิกั่วโมงนึงก็แล้วพี่น้องส่วนหลายเวลาเขาไปนั่นไปนี่นะ ไปหล่ะไซเบอร์จริงๆมันก็บนไปโดนดอกพี่น้องมันโดนเพราะว่าข่อยไปนั่งหลีนกับแกะอย่าั้นบางเสื้อข่อยก็ไปจอบึงกระต่ายไปจอบึงก้างสินะมันก็เลยเฮ็ดห้มันโดนหัวข่อยแล้วกางเสียเอาหนาไปแหงหัวพี่น้องฮัลโหลเซฮารุฮอกโลเจโรโอเคไอวิโก o ูซีเดอร์ชี i บาย ก่อนอื่นก็ต้องมาเอารถก่อนเพื่อนเนาะอันนี้เขาจะเอิ่นเป็นรถคอร์สเนาะมันจะเป็นซีคิงแบบนี้สมาดไปหนาถอยล้างไดนสบายเลยทุกคนเป็นรถที่เขาเจ้าใส่อยู่ในงานฟาร์มที่ประเทศอังกฤษเนาะก็คือแต่ละมือข่อยออกไปลดทะเวนข่อยจะถือหัวอาหารไปนั่งเพื่อเอาไปให้นั่งโคโค่ข่อยเพี่น้องแล้วก็คือจะใส่วิธีนี้แหละพี่น้องก็คือใส่รถนี่แหละเละละทะเวนเนาะมันจงบดด้นทาว่าเห้ายางนี่คือใส่เวลาทดนก็อสิเบิดถูกทงพี่น้อง ้าเข้าใส่รถขี่ไปก็คือบอดนพี่น้องใส่เวลาประมาณหนึ่งโมงกันแล้วไปจากพี่น้องไปห้าละละละ,ละตะเวน้ำกันไปเบิ้องน้ำกันว่าเออแกะของเขาสิเป็นได้ยู่ดีไม่แห้งพอสุกสบายดีพ่อพี่น้องแม้ว่าอากาศสีนะ้ำบ้านได้ก็ต้องออกไปเหตุวียกเพียงจะเบิ่งปากคอยนะเวลาเข้าอาปากนะควรนเจ็ดพงออกพี่น้องนั่นคืออากาศหนาวหนาว,นาวพี่น้องคือหัวอาหารอยู่หนีนะเขาจะบ่นให้กินร้ายเฮาแข่ให้กินเป็นอาหารเสริมซื้อ,อ,อเพราะว่าสว่างนี่เนาะ มันอากาศหนาวแล้วมันหากินหญ้าเนี่ยเขาก็เลยเอาหวอาหารเสริมให้พี่นอ้องเขาต้องขี่รถออกมาเลาะเบิง่งทุกคนมาเลาะเบิง่งแกะเนาะ มื่อกี้อากาศบักหนาวๆซะหลายคนจิถามว่าอากาศนาหนาวป่านี่แกมันอยู่จังรดด้ทุกคนมันก็อยู่จังสีแ่แหละเนาะอากาศบักหนาวๆมันก็อยู่ตามทงหยานั่นแหละมันกับพยายามหากินห้าอยากเนาะหากินหยาแต่ว่าถ้าเวลาสวงนี่มันเห็นคนมากเสียคือข่อยมาเสียมันก็ซิมาแล่นมาางหนาเพราะว่าอีหยังมันหากินหยาบออ่อ้แมันอยากกินหยาแหงเาะกินหัวอาหารน้ำเหผาทุกคนถ้าต้องไหนเสริมหยาแหงหรือเสริมหัวอาหารให้ทุกๆครข้างเนาะคือสวงนี่ก็ต้องไหนเอาเหยาแหงให้ตลอดละพี่น้อง อา,าอาหารเสริมให้เพลินเพราะว่าเพลินบอสามาดหาหยาได้เพราะว่าสซโนมันปกคุ้มพี่นอ้องบางมื่นกัสโนละลายบางมื่นกัสโนบอลละลายมาเลาะพี่นอ้องมาลาตะเวนล็อกนีสามีเขาะละก็ลงคนหน่ยพี่นอ้องขี้งัวคุนขี้งวัวใส่หยาพี่นอ้องทาจานผ่านเลยเขียนนี่นะพี่น้องข่อยก็มาเลาะมาเลาะมาระตะเวนเบิ้งหัวแกะพี่นอ้องมันเป็นได้ไร ภาษาอังกฤษก็เส nee. um <des> so ิร์นไลฟ์ส <t> ต็อกนะพี่เนาะนี่ฝุ่นมันก็อยู่ตามนั้นอุ้ยอากาศพี่เนาะเฮ้ยลบเชียงซ้ายหมือนี้น้าคักน้าแถน้าว่าคอยก็เฮ็ดหน้าทีต่อไปพี่เนาะย้ำทันสเร็จเช็ดสินเซะเลาะต่อไปเนาะมังแกะมันก็กินหยาดพี่เนาะแต่อีตัวมันก็พี่เนาะมันก็พยายามหากลิ่นทันสมัยว่ามันหาได้รนะพี่น้อง หลังจากคิดสมาร์ทแล้วพี่น้องเหาจะเสียเสริมหยาแห้งให้มันแต่ว่าส่วนนี้นี่แม่นี่ว่าตอนเสาร์มันสโซนตกนอนพี่น้องแล้วก็นน้ำแข็งเกาะสินะประมาณสิบเอ็ดวงสิยดาน้ำแข็งกันละลายพอสั่นก็คือห้าวบรได้เสริมดอกให้มันกินหยาแห้งไปก่อนเออห้มันกินหยาอันนี้ไปก่อนพี่น้องล้างแกนอาจจะทีเสริมหยาแห้งอ่ะแดดกันแดดทิมพี่พี่น้องเอ้ยแดดบริสุทธิ์ยังเลยพี่น้องไปยังหนาวคือเก่า แม่พี cool ่น้องน้ามันจ็กล้ามจ็กลายเป็นน้องแข็งขนาดเขาขี้เรเหยียบพวกนึงนี่นี่เขาขี้เรเหยียบพวกนึงนี่พี่น้องมันยังว่าแตกมันทานซื่อๆพี่น้องซโนุก็ตกน้ำแข็งกันแข็งพี่น้องคุณอันนั้นมันก่อหนาต่อแดดออกมากระซิลล์ละลายแด้แล้วพี่น้องเลยคุณแกะฮกะปกติพี่น้องมันก็กินหนาซื่อยู่มันก็โอเคกับบรรยากาศนี่พี่น้องคุณมันพากันกินหนาซื่ ส่วนเฮาที่พี่น้องข้างกับไตสันเงางงบแล้วเวลาเขาออกมาลาไตเวนสีแล้วพี่น้องเขาเห็นมันยืนยังสีนะแล้วมันหากินดหยาแท้เขาอีเขาก็มีความสุขกับเห็นดีใจแล้วแหละถ้าว่ามือได้เขาออมาหลาไตเวนเขาเห็นแก่เขาเห็นแก่เจ็บขาน่พี่น้องมืออันใจว่ดีเลยพี่น้องอีตนมันขั้นมือนี่ก็คือเห็นมันแบบมันใส่เีื้ธรรมดาสินะก็คือโอเคเลยพี่น้องคุณพี่น้องแกก็อยู่ฝ่านั้น กินไผกินว่นอยู่างนพี่น้องขอต้องเลาะไปจนจะครบว่าถูกบอลถูกที <c oughs> อากาศบ่ให้ว่านะค่อมหนาวแก่บางตัวเป็นวัดเขาแข็งเลว่ามันไอค่ะมันจามอย่างนนตาตอีตัวนี้เห็นน้องเยกิดจากเสียจังไหนคันอีเถว่อนก็เอาเขาบ่ได้นะพี่น้องมันไม่เคยนอนเห่าสินะแต่ละปีแต่ละปีมันก็นอนแต่อยู่นอกตานนู้นชิโตบมันก็ร้ายมันก็ยังนอนอยู่นอกสินะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตของสัตว์เนาะวิถีชีวิตของไผของมันก็พากันย่างเาะย่างกินแหละพี่น้องบรรยากาศก็หนาวๆสิล่ะพี่น้องเอ้ยสําหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสําหรับที่มักวิีชีวิตเกษตรกรฟาร์มแกะฟาร์มัวที่ประเทศอังกฤษเนาะก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้จ้พี่น้องเอาไว้มาอัโหลดคลิปให้พวกเจ้าได้เบิ่งทุกมื้อเนาะเกี่ยวกับวิีชีวิตฟาร์มแกะฟาร์มัวที่ประเทศอังกฤษเนาะอากาหนจังสิันอยู่จังได๋ถ้าหมู่ได้สโนตกๆ ได้ยไายสินะมันสิอยู่จังไดนพี่น้องเนาะขอชิ้ทายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะคลิปนี้ก็ไปก่อนจ้จพี่น้องเอ้ยเจอกันใหม่ไปก่อนายบาย